วันนี้น้องเปากินผัดไทยครับ เย่อร่อยไหมครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ผัดไทยผัดไทย เผ็ดนิดหน่อย
ไม่ผิดไหนบอกว่าเผ็ดเหรอ ขอบคุณครับ เอา อะไรอยากฟ้องหมา
ไปไหน เปาไปไหน
อิ่มแล้วเหรอลูก
อิ่มแล้วเหรอกินละ นั่งดีๆเปา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเร็ว
อันนี้ขอบคุณไม่ได้ครับ
ขอบคุณครับอู้
<laughs>
เอาน้ำลงมา
ต้องเอามือจังเลย
อืมอย่างเปลี่ยนทางมันก็ขุดเด้รู้มึงนะ
<laughs> มามานั่งสาดด้วยกันเนี่ยพ่อให้อภัยละมามานั่งด้วยกัน
ซื้อจ้ะ อย่างน้อยมันบริสุทธิ์อยู่มันรับรสได้เยอะกว่าเราอยู่แล้วแหละ
อืม เอาเปาหน่อย
น้ำห้าดิบ่ะ
เดี๋ยวมันจะอิ่มน้ำก่อนนะ เอาทีแรกพับเพียบกินทีนี้ทำไมนั่งท่านี้
อ่ะอ่ะเอาไหม อืม
อืมอืม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับโอ
อืม้
เก่ง เก่งมาก พี่จะชอบ
กินคำหนึ่งกินน้ำตาม
นั่นเผ็ดเหรอลูก
อืม
อย่าเอาหน้าแล้วนะอืมขอบคุณครับ
หยุดให้ไม่ได้หรอก
ขอบคุณครับก่อนนี่ขอบคุณครับก่อน
หยุดให้มันเสียรสชาตินะเปล่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับตบมือ ไอ้นี่ไงเดี๋ยวเราจะตักไว้ให้ไอ้ก่อนมาได้แม่เนาะมาแห้ง
แคบก็กินเปลี่ยนแนวเนาะกินแต่นมเบื่อเด้
ขอบคุณครับนะ อ่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตบมือ
อืม
น้ำ
เดี๋ยวนี้ก็จะหนึ่งขวบเต็มแล้วนะพราว
ให้แม่กินกันเลยได้ไหมจะนั่งในถ้วยแล้วนะลูก เอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสิแม่ป้อนแล้ว
ขอบคุณครับเร็ว
คาเผ็ดอยู่เหรอ
ว่าสูงมันคืออีเวนต์อะไรนะสัน เอาไป ขอบคุณครับแม่ด้วยนะขอบคุณครับ ไม่ขอบคุณแม่ไม่ให้กินอ่ะ ขอบคุณครับเร็ว
ขอบคุณนาย
ขอบคุณขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอา
หูจะความนะ
<laughs>